Yes วันนี้ไม่มาสาย สวัสดีครับคุณครู
หวัดดี
วันนี้มีสอนอะไรครับ
วิชาบวกเลข สองบวกสองได้เท่าไหร่
เป็นห้าครับ
ไม่ใช่ หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
เป็นสามครับ
โอ๊ยบอกว่าไม่ หยุดเธอนะไอ้เด็ก นี่ แก ทำไม่ดี อาจารย์จะลงโทษเธอ แก โอ้ย วิ่งไม่ได้ ย่องเบากัน ย่องเบากัน นักเรียนรอดักอยู่
อย่าตามมานะครู ผมผิดไปแล้ว
คิดว่าจะหนีนักเรียนพ้นเหรอฮะ ฮะคิดว่าจะหนีคิดว่าจะหนีครูพ้นเหรอ แกน่ะมันผิดมันตอบผิดไอ้เด็กนักเรียนเออนิสัยไม่ดี หนีครูไม่พ้นหรอก
ไม่อยากแล้วผมไม่อยากเรียนโรงเรียน
หยุดนะหยุดบอกหยุด
แบบนี้
อาจารย์บอกหยุดหยุดได้ไง กดไลค์กดติดตาม